นี่ครับมีการครับเราจะส่งครับวันนี้รอบบ่ายแล้วครับขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับจะเป็นก๊อกเอ่อสิบเก้านะครับเอ่อเป็นของ UMAREX นะครับนี่เป็น ซี ระบบ ซี โอ ทู นะครับผมนี่ก็นะครับสวยงามนะในกล่องก็จะมีคู่มือให้เนาะของ UMAREX ครับของสินค้าดีนะครับอ่า สุดยอดนะครับผมนะฮะ ก็มีการใช้งานด้วยเนาะแล้วก็ในกล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น magazine นะครับถอดมา ถ้าอันนี้เราก็สามารถใส่แก๊สได้ตอนนี้จะไม่ใส่ไปให้นะครับเพราะว่า อ่ามันตีการขนส่งเนาะกลัวเรื่องความร้อนเนี่ยแก๊สกับนั่นหรือเปล่านะฮะนี่ก็แก๊สใหม่นะฮะห้าตอนลูกค้าซื้อ เพิ่มนะครับผมตัวนี้จะไม่ได้แถมนะครับ นะครับห้าหลอดนะครับผมก็เอาใส่อย่างนี้นะฮะ ครับใส่ไปตรงนี้ครับถ้าเกิดใส่นะฮะแล้วก็วางก็ขันออกมาตัวนี้ กดนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็วางแล้วก็ค่อยหมุนนะครับผมเนี่ยไม่ไม่ยากนะครับผม ครับลองดูนะครับลูกค้าก็ใส่อย่างนี้ไปนะก็หมุน อาจให้มันแบบ ให้เดี๋ยวกันฮะผมลองดู นะครับให้ลงล็อกก่อนนี้นะฮะค่อยหมุนให้มันแบบแก๊สเข้าไปฟุบนะฮะมีเสียงนิดหน่อยแต่ต้องไม่ต้องขันแน่นจนเกินไปนะฮะอาจจะทำให้เสียได้นะครับผมโอเคนะครับ คือเป็นการสาธิตก่อนนะฮะ ครับผมสาธิตให้ดู ครับประมาณนี้โอเคนะครับ อย่างนี้ก็เอาไปใส่ได้นะครับนี่ก็พับนะฮะแล้วใส่เสร็จเราก็พับ เก็บได้เลยฮะสบายฮะนี่ก็มีร่องนะฮะ ไปแล้วก็เงียบนะฮะครับนี่ก็ใส่ลูกกระสุน นะครับผมอันนี้ก็ห้าหลอดเนาะครับใหม่ๆเลยนะครับผม ไม่ได้ใช้นะครับผม ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ลูกบีบีห้าละนัดสองถุงนะครับเป้าสิบแผ่นสองถุงก็ยี่สิบอันนี้ loader ก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเลือก loader ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ loader ก็นี้นะครับ loader ก็ตัวนี้พอดีเนี่ยฮะก็เปิดฝามานะครับผมดูใกล้ก็ได้นะฮะเปิดฝามาก็เอาใส่ได้นะครับผม นะครับทดสอบให้ไปเลยเนาะ นะครับก่อนเรากดไปเงี้ยครับแล้วเราใส่ลูกก็ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ใส่ตามนี้ครับ จะต้องดึงนี้มาหน่อยนะครับดึงตัวนี้นะฮะ ตัวไอ้สปริงนะครับผมดึงเข้ามาอยู่ข้างล่างสุดเนาะเราเราล็อกนะฮะล็อกได้แล้วก็เราก็กดเข้าไปในนี้นะฮะผมให้ดูนะฮะพอดีลูกค้าก็บางท่านก็อาจจะเริ่มเล่นนะฮะก็กดเข้าไปนะฮะลูกเต็มแล้วก็แล้วก็ปลดปลดนะฮะ นะครับปล่อยให้เต็มเลยครับโอเคนะครับ ก็ไม่ยากนะครับอ่านี่ทดสอบให้เห็นนะ ว่าของใหม่นะครับทำงานปกติ ถ้ามันเต็มแล้วก็อาจไม่ได้นะครับมันก็อาจจะทำให้เสียได้ เพราะว่ามันอันนี้ก็กดล็อกไปก่อนนะ ครับผมประมาณนี้ ครับไม่มีอะไรครับ ครับ โอเคถ้าเลยจัดส่งให้เลยครับผม <laughs> จะยืมครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับสงกรานต์เราก็ส่งส่งได้อยู่นะครับผมก็ก็ขนส่งไม่หยุดนะครับแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับได้จัดส่งให้เลยครับผม